สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ นี่คือ Nissan Almera นะปี สิบสาม ซึ่งหลายคนบอกว่าพี่ดอยครับทำไมต้องมาขายแบรนด์นี้ หรือว่า ทำไมหลายคนไม่ขายสำหรับผมเนี่ย ผมบอกตรงๆเลยว่ากำไรไม่ได้มาก แต่ว่าขายได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ราคาถูกแล้วก็ขายแล้วสบายใจทั้งสองฝ่าย อาจจะไม่รวยถึงขั้นสร้างตึกได้ในวันนี้ แต่ว่า อย่างน้อยก็ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็รถเนี่ยอะไหล่ถูกนะครับ แล้วก็หลายคนเอื้อมถึงได้ แม้กระทั่งคนไม่เป็นรถก็สามารถเอื้อมถึงได้ เพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นรถใหม่ระดับหนึ่ง บางครั้งเนี่ยถ้าเราไปได้แบรนด์หลักๆ หรือแบรนด์ยอดนิยมเนี่ย ปีอย่างนี้ราคาได้แบบนี้ไหม ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าคุณมาเลือกแบรนด์รองโดยที่ไม่สนใจว่าหน้าตาเขาจะดีหรือเปล่า ขับไปแล้วคนจะมองหรือเปล่าเนี่ย มาเอาแบรนด์นี้เลยนะครับ คุณจะได้รถที่เกรด A ช่วงล่างดี เครื่องดี ทุกอย่างดีหมด เพราะอะไร เพราะส่วนใหญ่ผู้ใหญ่เลือกขับ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนไปแต่ง เพราะว่าแต่งแล้วก็ไม่เข้าเท่าไหร่ แต่เจ้าของเก่าคันนี้ต้องยอมรับว่า ทำได้ดีมาก เพราะว่าชุดแต่งเขานะครับ ดูดิ เนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนเลยครอบไปเลย แล้วก็ได้ของดีอีกอย่างก็คือล้อแม็กสไตล์ วี ไอ พี ไฟหน้าที่ครอบไฟสปอตไลท์กระจังหน้าไม่ต้องดูแล้ว เพราะสภาพดีมากนะฮะ จำไว้เลยว่าเมื่อไหร่ที่ซื้อรถนิสสันมือสองอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นรถเกรด A ปีใหม่ราคาถูกถึงแม้จะยอดจัดได้น้อยนะครับ แต่ผมยังรู้สึกว่า ยุคนี้ต้องหารถที่ไว้ใช้งานในครอบครัวหรือว่ารถที่ราคาไม่แพงมาก แต่ใช้ได้ดีไม่ต้องเท่ แต่ใช้ได้ดีมาดูกันต่อนี่ครับ ทรงสวยมากท้ายไม่มีห้อยช่องไฟตรงเป๊ะนี่คืออะไร ถ้ารถมีปัญหาเนี่ยช่องส่วนใหญ่พวกนี้จะไม่ตรง แบบแบบนี้เลยอันนี้ตรงมากนะครับ แล้วก็กระจกไม่มีเบียดจนแตกหักนะ มาดูกันต่อ ด้านหลังเนี่ยไม่เคยเก็บงานไม่เคยถอดมาเลยเพราะทุกอย่างเสมอกันหมดเลยเห็นป่ะพันเห็นใช่ไหมน้อง เสมอกันหมดเลยไม่เคยถอด แล้วก็มีชุดแต่งด้านหลังมาให้ นะฮะหนึ่งชุด ที่จริงมันมีรอบคันแหละนะฮะให้มาชุดหนึ่งเลยนะแล้วก็ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งทั้งคู่นะแมลงไม่มีตายอยู่ด้านใน ไม่มีตำหนิโลโก้ก็เหมือนกันไม่มีตำหนิเลย Exotic ซี วี ที นะฮะโลโก้อยู่ครบนะครับ แล้วก็มาดูด้านนี้ท้ายก็ไม่มีห้อยไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาน้ำมันเพียวๆ แล้วราคาเนี่ย รู้ว่าเท่าไหร่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นนะครับ แม้กระทั่งสติกเกอร์เดิมๆที่เคยสอนให้ดูก็ยังมีอยู่ มีคนพยายามแกะด้วยพันใครไม่รู้ นะอย่าไปแกะนะครับ อันนี้เดิมมากนะ คุณอาจจะมองว่า มันจิ๊บจิ๊บนะครับ แต่ไม่ใช่นะ หลายๆอย่างที่ลูกค้ามองพลาดไปเนี่ย เป็นจุดที่ หลายๆคนเนี่ยเอาไปดัดแปลงให้ ให้ให้รถที่มีปัญหาเนี่ยกลายเป็นรถที่ดีนะครับ ซึ่งเราต้องดูให้ครบถ้าอันไหนที่ผมสอนนะนะ ไปดูภายในกัน คันนี้ตอบโจทย์สุดๆ เพราะว่าผ่อนแค่ สามพัน สองร้อยสี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบสอง งวด เงินเดือนแค่ หมื่นหนึ่ง ถึง หมื่นสองพัน ก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งคนอื่น ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ย ถ้าเรากำลังหางานอยู่หรือตกงานเนี่ยเงินสำรองของเราจะพอผ่อนไหมเพราะเขาผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับ แล้วก็เครื่องแค่ หนึ่งจุดสอง เท่านั้นนะทุกคนผมอยากให้คุณเปิดใจกับแบรนด์พวกนี้บ้างถ้าเกิดถ้าเกิดเรารู้ว่าวิกฤตทางบ้านเราไม่ดี เราเพิ่งเป็นเอ่อเพิ่งหางานทำได้ แต่จำเป็นต้องใช้รถลองมาดูพวกนี้ ได้ปี สิบสาม อาจจะเก่าสำหรับหลายคนแต่ว่าถ้าคุณไปได้ Honda หรือ Toyota ปี สิบสาม เนี่ยราคาไม่ใช่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็นรถมือที่สองด้วยผ่านเจ้าของแค่สองคนเท่านั้นนะครับ เบาะไม่มีขาดเลยนะฮะแล้วดำเมี่ยมเลยนะครับ ในกล้องเนี่ยเขาพยายามจะทำให้มันขาว เพราะว่า เขาต้องการให้รู้สึกว่าคือคือมันจะมันมันเป็นปกติของกล้องอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ามาดูจริงๆอ่ะดำสะอาดมากนะครับ ผมเชื่อเลยว่าคุณจะถูกใจคันนี้มากแล้วได้เกียร์ออโต้ด้วยคันนี้ผมเชียร์สุดๆสำหรับยุคบ้าๆแบบนี้นะ ดูดิคอนโซลหน้าไม่มีแตกหักช่องแอร์อะไร วิทยุยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ จะมีตำหนิตรงไหนรู้ไหมตรงพวงมาลัยนี่ จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ นอกนั้น ไม่มีเลย แม้กระทั่ง แผงประตูนะครับ แผงประตู โอเคนะ เรามาดูด้านหลังกัน นี่ รถใช้งานแค่สองคนแฟนกันนะครับสองคนเท่านั้น รถไม่มีชนหนักด้วยนะ สำหรับคันนี้ โอเคนะ เดี๋ยวไปดูอีกสองฝั่งแล้วก็จะตัดจบแป๊บหนึ่งแล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย สมัยก่อนเนี่ย มันมีระบบพันเคยรู้จักระบบที่แบบว่าเวลาเรา park จอดแล้วเครื่องจะดับปะ อันเนี้ยอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบระบบนี้ก็สามารถกดตรงนี้มันก็จะปิดนะฮะแต่ว่าข้อดีก็คือมันประหยัดน้ำมันด้วย แต่ข้อเสียก็คือ มันไม่มีข้อเสียดีกว่า มันดีหมดเลยนะครับ ก็คือมันได้ระบบตรงนี้ด้วยก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นกัน ขอให้ดูฝาท้ายหน่อยนะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ทุกคนคุ้มมากครับสำหรับใครที่มองหารถมือสองราคาถูก แล้วเราบอกเราไม่เป็นรถต้องการรถที่ปีใหม่ระดับหนึ่งราคาไม่แรงเนี่ย ก็อยากให้แนะนำคันนี้ไปนะ นี่กว้างมาก ยังไงผมก็ยังมั่นใจคันนี้อยู่แบบสุดๆเลยนะครับ ว่า ผมจะเอามาขายเรื่อยๆนะถึงแม้ว่า เราจะ เราจะขาย แล้วไม่ได้แบบไม่ได้เท่เหมือนใครแต่ผมมั่นใจมากนะครับ แม่แรงอยู่รอยอาร์คก็อยู่ครบหมดเลย พวกนี้คือรอยอาร์คที่บ่งบอกว่ารถไม่มีชนหนักแบบนี้เลย อันนี้ยางอะไหล่ที่ล็อกยังอยู่นะ เนี่ย แล้วก็เดิมๆแบบนี้คันนี้ผมไม่ได้ซื้อใส่เลยเจ้าของเขารักษามาก อันนี้ก็คือรอยอาร์คข้างหลัง ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ก็เหมือนกัน เบาะไม่มีขาดทุกอย่างใหม่กิ๊บเลยคันนี้นะแล้วก็ ลดแค่แสนกว่าบาท ผมย้ำครั้งที่เท่าไหร่ผมไม่รู้นะแต่ว่ามันเป็นส่วนสำคัญมากกับผมเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยว่า เราประหยัดแต่เราจำเป็นเนี่ยเราก็ลองดูนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณสามารถ คุณอยากได้แต่ว่าคุณไม่ชอบยี่ห้อนี้แต่เราคุณสามารถผ่อนได้มากกว่านี้ก็ลองดูนะครับ โอเคมาดูคานหน้ากัน คานหน้านะครับ คานเดิมๆไม่มีชนหนัก แล้วก็ด้านนี้เหมือนรอยอาร์คเดิมๆหมดเลยไม่มีชนหนักเลยสักนิดเดียว แล้วก็อันนี้เครื่อง หนึ่งจุดสอง ไม่ได้ลงน้ำยาเงาๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้แผ่นเพจ แล้วก็รอยอาร์คนะครับ ทุกอย่างครบเป๊ะหมดเลยนะฮะ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทผ่อนประมาณ สามพันสองร้อย ได้ถึงเจ็ดสิบสองงวดนะฮะแล้วก็ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มหรือฟรีดาวน์นะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุนะแล้วก็สนใจโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมอนรัตน์ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม แอท ไซน์ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพันรัตน์มาลองขับได้ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที เป็นไอ้หนุ่มโรงงานเหรอหรือว่าเป็นผู้ช่วยพยาบาล เป็นคนขับรถเมล์บขส สองแถวนักประดาน้ำครูสอนโยคะ อะไรอีกอะ ทำแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเป็นพริตตี้นางแบบดารานักการเมืองทุกคนสามารถยื่นจัดไฟแนนซ์ได้ขอให้มีเอกสารบ่งบอกทางการเงินหรือว่าเอกสารการทำงานที่ชัดเจนตามที่ผมบอกซึ่งมีอะไรบ้างเนี่ยบางคนอาจจะบอกพี่บัตรประชาชนใบเดียวผมเตะบัตรประชาชนคุณลอยไป บางคนใช้ใบเดียวได้บางอาชีพใช้ไม่ได้ นะครับก็ประมาณนี้นะใครสงสัยอะไรก็โทรหาคุณอมรรัตน์ได้เลยเขาไม่ด่าแล้วก็มีอะไรก็โทรหาพี่พันธ์แล้วก็ลองขับได้ไม่มีปัญหานะฮะหรือถ้าใครบอกว่าไม่สนไม่อยากลองอยากให้ไปส่งเลยก็ยินดีแต่สุดท้ายก็อยากให้คุณมาเจอแล้วก็ขับรถกลับไปเองวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ